สวัสดีครับ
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 มาถ่าย YouTube ครับพี่
YouTube
ครับผม
ครับผม
ช่องอะไรครับ
ช่องเดอะแฝดครับ
อ๋อนี่เป็นคู่แฝดกันเหรอ
ครับเป็นฝาแฝดครับ
ใช่ครับ
เหรอชื่อช่องชื่ออะไรช่อง
ชื่อเดอะแฝดครับ
TheFadd นะช่อง TheFadd ครับผม
เดอะแฟดช่องเดอะแฟด
ใช่ครับใช่
ครับ
กินอาหาร
กินอาหารใช่เป็นช่องเกี่ยวรีวิวอาหารเลยฮะ
ใช่ฮะรีวิวอาหาร
เหรอ
ใช่วิจารณ์ตรงด้วยช่องผมอะหมูหันเล็กสองตัว
มึงพูดจริงป่ะเดี๋ยวหมูหันสองตัวมันกินไม่หมด
จิกมูดลองแบบไม่จิ้มเลยนะ
อืม
เฮ้ย
กรอบ
อืม
หนังบางกรอบนะฮะ
อืมอืมอืม
เราจะบอกเขาว่าอร่อยหรือไม่อร่อยเด
จริงๆอ่ะมันอร่อยนะ
อืม
แต่เราจะแกล้งบอกลุงว่าไม่อร่อยเราสั่งเมนูอื่นมาลองเรื่อยๆ
ลุงรงค์ครับ
ว่า เป็นไง
แต่ก็เหมือนเดิมอะลุงรงค์ยังไม่อร่อยเลย มีเมนูไหนอร่อยอร่อยออกมาให้ดูไหม
มึงแกล้งอามกูหรือเปล่าเนี่ยไอ้ปั้นไอ้โป้งฮะ
<laughs> ไม่ได้แกล้งอำครับ ไม่ได้แกล้งอำจริงๆ มันแบบปลาทอดมันก็แข็งแข็งชูฉี่ก็รสชาติแบบ
แข่งได้ไงเพิ่งทำใหม่ๆมันแข่งได้ไง
หวาน หวานหวานผมก็บอกไม่ถูกลุงเคยลองชิมของตัวเองหรือเปล่า เขามากินกันรอบเดียวแล้วเขาก็ไม่มากินอีกแล้วเดี๋ยวเขามากินกันรอบเดียวแล้วเขาก็ไม่มากินอีกแล้วเดี๋ยว
เขามาซ้ำมึงพูดได้ไงเนี่ยเดี๋ยว นี่เหรอไม่อร่อยมึงอ่ะฮะ
ไม่บาง
มึงเหลือยันก้างเนี่ยมึงเหลือแค่ก้างแดกได้มึงแดกไปแล้วเนี่ยกูว่านะหัวปลาแดกได้มึงแดกไปแล้วเนี่ยแข็งแล้วมึงกินจนมึงรูดจนยันก้างนะมึงรูดอย่างนี้เลยนะมึงรูดยันก้างเลยนะเนี่ยฮะมึงอะไรกูรู้ป่ะเนี่ยฮะ
ไม่เป็นไร
อะไรกูรู้ป่ะเนี่ยฮะไอ้โป้ง
เดี๋ยว
เป็นเรื่องแล้ว
วันนี้เราอยู่ที่ร้านครัวลุงรงค์นะครับเจ้าดังโพธารามนะฮะ
เป็นร้านที่คนมารีวิวเยอะมากนะฮะแล้วก็มีคนบอกด้วยว่าไม่อร่อยบางคนก็บอกอร่อยนะวันนี้เราจะมารีวิวกันตามจริงเลยถ้าอร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกไม่อร่อยนะครับ
จะลองสั่งเกือบทุกเมนูเลยมีอะไรค่อยๆสั่งมากินอันนี้เขาดังหมูหันใช่ไหมอย่างน้อยเริ่มต้นเราต้องสั่งหมูหันมาลองก่อนแล้วเดี๋ยวเมนูอื่นเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในเดี๋ยวว่ามีอะไรแนะนำบ้าง
อะไรกัน
สวัสดีครับ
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 มาถ่าย YouTube ครับพี่
YouTube
ครับผม
ครับผม
ช่องอะไรครับ
ช่องเดอะแฝดครับ
อ๋อนี่เป็นคู่แฝดกันเหรอ
ครับเป็นฝาแฝดครับ
ใช่ครับ
เหรอชื่อช่องชื่ออะไรช่อง
ชื่อเดอะแฝดครับ
เดอะแฝดนะช่อง thefadd ครับผม
เดอะแฟดช่องเดอะแฟด
ใช่ครับใช่
ครับ
กินอาหาร
กินอาหารใช่เป็นช่องเกี่ยวรีวิวอาหารเลยฮะ
ใช่ฮะรีวิวอาหาร
เหรอ
ใช่วิจารณ์ตรงด้วยช่องผมอะ
มีคนดูป่ะช่อง
ยังไม่เยอะเลยครับ
ฮะ
ยังไม่เยอะเลยครับ
แต่ถ้าก็ดูแบบว่าถ้ายอดแบบว่าเยอะเยอะเยอะเป็นล้านเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็กินฟรีแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคนดู20-30 คนเนี่ยก็จ่ายตังค์
เฮ้ยคลิปที่แล้วผมประมาณ20 ล้านนะครับ
ฮะคลิปที่แล้ว20 ล้าน ถ้าเป็นพี่แฝกก็จะบอกสั่งได้เลยครับวันนี้
อ่า
ติงติงฟรีเลยครับ
<laughs> ได้ครับครับผม
อันนี้ชื่อปั้น
ปั้นครับ
อันนี้ชื่อโป้งมาเชิญเลยครับอันนี้
ปั้นฮะ โป้งฮะ
อ่ะ
ชมนี่คือครัวลุงรงนะฮะนี่ลูกค้ามาสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
เลยครับ
โอเคมารอแล้วเดี๋ยวรออีก10 นาทีนะ10 นาทีก็อาหารมาแล้ววันนี้นั่งโซนนี้
อ๋อเคยดู อืม ได้ครับ
โอเคไปสั่งได้เลย
ที่นี่ดังหมูหันใช่ไหม
ครับ 1,500 1,700 2,000 2,200 2,300 2,500 2,700เอา 1,500ก็พอเอามาตัวหนึ่งสั่งมา
เอา 1,500 2ตัวเลยครับ
กินคนละตัวทำไมล่ะตัวหนึ่งเนี่ยมันกินได้ 3-4 คน
ไม่คือผมมาดูรีวิวมาหลายช่องเขาชอบบอกว่าไม่อร่อย
มีช่องไหนบอกไม่อร่อยมึงบอกมึงแค่ตามไปล่ามันเหรอ
<laughs>
ตามธรรมดา YouTube เปิดให้ก่อนนะเนี่ยตามธรรมดาเปิด 11 โมงครึ่งอันนี้มันเพิ่ง 11 โมงกว่าๆนิดเดียวจริงๆแล้วลูกค้าก็จะมาช่วง 11 โมงครึ่งเนี่ยเริ่มทยอยมากันแล้ว
หมูหันเล็ก2ตัว
เฮ้ยพูดจริงว่าเดี๋ยวหวานสองตัวไปกินไม่หมด
จิกหมด หมดจริงๆครับ
ว่าคิดเดียวเหลือแล้วจะมาบอกว่าไม่อร่อยอีกที่หมาย หมูหันสองตัว
แล้วอันนี้สั่งทุกโต๊ะใช่ไหมชูชีปลานะอ่อน
ชูชีปลาเนื้ออ่อนสั่งทุกโต๊ะเปิดมา6
อ่า
ปีขายดีทุกวันขายดีที่สุดในร้านเลย
อ๋องั้นเดี๋ยวต้องลองแต่ถ้าไม่อร่อยผมบอกไม่อร่อยเลยนะ
แต่มันเผ็ดนิดนึงนะเผ็ดนิดนึง ไม่อร่อยบอกไม่อร่อยแต่อร่อยมันต้องบอกอร่อยนะไม่บอกอร่อยมาบอกไม่อร่อยโดนตบโดนตบคู่แฝดเลยนะบอยรู้ด้วยถ้าเป็นพี่แจกก็บอกมึงจะต้องโดนต้องตีกู
ครับ อีกอันหนึ่งอะไรทับทิมผัดขึ้นช่าย
เฮ้ยแต่ละอย่างแต่ละอย่างมันเยอะนะมึงมาสองคนมึงสั่งเผาๆก่อนมึงเอาสัก2 อย่าง 3 อย่างก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันหมูหัน2
อ่า
ตัว
ครับ
ชูชีปลาเนื้ออ่อนทับทิม
ครับ
เอาแค่นี้ก่อนนะ
เอาเท่านี้ก่อนก็ได้ครับ
แค่นี้มันก็เหลือเพราะว่ามันเยอะแต่ละอย่างมันเยอะร้านนี้ไม่ได้เช่าเพราะฉะนั้นแล้วให้เยอะให้เยอะไม่แพงแต่แพงกว่าร้านข้าวแกง
อืม อ่าครับ
แต่ว่าถ้าร้านอาหารทั่วไปที่นี่ถูกเพราะว่าไม่ต้องเช่าเข้าใจไหม
อ่า เข้าใจครับ
โอเค
โอเคได้ครับขอบคุณครับ
น่าจะเบานะช่องมึงอะ
มาดูตรงหมูหันของเขานะฮะ อันนี้คือหมูที่เขาอบไว้แล้ว แล้วเขาจะตั้งไว้ให้แห้งนะฮะ สั่งตามออเดอร์นะฮะ ถ้าเกิดคนไม่ได้สั่งเข้ามาล่วงหน้า บางทีเข้ามาก็ไม่ได้กินนะฮะ นี่ฮะ แล้วเขาก็จะเอามาหั่นต่อตรงนี้ หมุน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 อยู่อย่างนี้
ผมหมุนโคตรมันอ่ะ
หมุนมันมาก
หมูจะอ้วกแล้วพี่
<laughs> หมูเวียนหัวหมดแล้ว
เออ
นี่ฮะ เราวิธีการของเขานะฮะ พอทำเสร็จอ่ะเขาก็จะเอาหนังอ่ะมาเลาะออกตัดออกไปเลาะ แล้วเสร็จแล้วเขาก็เสียบลงไปย่างต่ออีกรอบหนึ่งย่างตรงเนื้อเพื่อให้เนื้อกินได้นะฮะ แล้วก็หนังกลับมาปิดอีกครั้งหนึ่ง โหน่ากินมาก แต่อร่อยไม่อร่อยไม่รู้เดี๋ยวต้องไปดูกันนะฮะ
ได้มาแล้วนะครับหมูหันครัวลุงรงนะอันนี้คือไซส์1,500นะหนังคือแบบน่ากินมาก
น่ากินจริง
เอ้ยดูฟังเสียงฟังเสียง
อันนี้เขาบอกว่ากินได้ทั้งเนื้อด้วยนะ เพราะเมื่อกี้เห็นตอนทำอยู่แล้วว่าเนื้อของเขาอ่ะมีการไปทาซอสเพิ่มแล้วก็ไปย่างหลังจากลอกหนังออกมา
ลองกินเลยเนี่ยเฮ้ยหนังอย่างเงี้ย
โอ้โห
ลองแบบไม่จิ้มเลยนะ เฮ้ย
กรอบ
อืม
หนังบางกรอบนะฮะ
น้ำจิ้มเขาจะมีให้เป็นซีฟู้ดแจ่วซีอิ๊วดำ
จริง โอ้ยไม่ต้องจิ้มก็อร่อยเนี่ย
มันมีรสชาติอยู่นะ ลองแจ่วมันแจ่ว
แล้วคือชั้นมันบางนะเพราะว่าเป็นหมูตัวเล็กอะอร่อย
แจ่วรสชาติดีบอก
ไหนลองจิ้มแจ่วเขา
แจ่วแบบอีสานนะไม่ใช่แจ่วมะขามเปียกอ่ะ ผมชอบไหม
เฮ้ยอร่อยอร่อย
นี่ให้ดูด้านใต้หนังกับด้านหนัง นะ ซีฟู้ด
ซีฟู้ดก็มีให้จิ้มไหม
โอ้ซีฟู้ดอย่างเข้มหมด
ซีฟู้ดแซ่บมาก เฮ้ยดีดีเราจะบอกเขาว่าอร่อยหรือไม่อร่อยเด้
จริงๆอ่ะมันอร่อยนะ แต่เราจะแกล้งบอกลุงว่าไม่อร่อยเราสั่งเมนูอื่นมาลองเรื่อยๆ
ครับ เดี๋ยวลองที่เนื้อเขานะ เฮ้ยเนื้อจับดูก็รู้ว่านุ่มนะ
ต้นเนื้อมีรสชาติอยู่แล้ว
เฮ้ยเนื้ออร่อย เนื้อคือแบบนุ่มมาก ยืนยันนะว่าข้างในอ่ะมันสุกทั้งตัวแล้วจริงๆไม่ดิบ
กินได้กินด้วย ยืนยันอีกคำด้วยว่าอร่อยแล้วก็ยืนยันคำเดิมว่าจะบอกเขาว่าไม่อร่อย
เนื้อแบบขาหมูแบบฉ่ำๆอ่ะ ขาหน้าจุ๋ยกว่าขาหลังอีก
เหรอ
มันนิ่มกว่า มันตรงกลางก็นุ่มเพราะตรงกลางเหมือนเป็นส่วนสันในอ่ะ
อ๋อนี่
สันในฮะ
สันใน ฮะซีฟู้ดแล้ว
ครับผม ผมนี่ขึ้นชื่อมากเลยเรื่องการแบบกินไม่เหลือให้หมา ต่อไปส่วนหัวนะฮะ โอ้โหเฮ้ยดีหูดี แล้วตรงนี้เป็นแก้ม ตรงหัวหมูนี่ผมบอกเลยของดี
ของดีเลยครับบางคนไม่กล้ากินไง
มันจะมีความกรอบเกรียมหน่อยผมจะบอกว่ามันมีลิ้นด้วยปั้น
ลิ้นหมูเหรอ
ใช่ผมไม่รู้ผมเคยกินง่าย
เนี่ย
เออ
เฮ้ยลิ้นหมูลิ้นหมู
ลิ้นหมู ดีปะ
ดี
ผมกัดไปหมู
โอ้
หมูหันลง
หมดเลยครับ
หมดพอดีเลยครับ
เฮ้ย เล่นอะไรกันเนี่ยสองคนนะเนี่ยทีมงานมึงนั่งกินกันหรือเปล่ามากี่คนเนี่ย
พอ
ทีมงานมากี่คน
ได้ครับมีเท่าไหร่ครับ
สามคนฮะ
เหรอแล้วทีมงานมานั่งกินด้วยป่ะเนี่ย
ไม่มีครับไม่มีผมกินกันเองเนี่ยผมกินมาทั้งตัวนะครับ
เออ
ส่วนนี้อร่อยมีอยู่ส่วนหนึ่งคือเนื้อหลังหู
เนื้อหลังหูอร่อย
ส่วนหัวมันนะ
แล้วส่วนอื่นอ่ะ
ผมว่าก็ยังงันๆนะครับยัง
ส่วนอื่น
เอางั้นแล้วมึงกินหมดเลยมึงล่อหมดเลยเนี่ยฮะ
เสียดายของฮะแต่ว่า
จะได้ของครับทำมาแล้วก็ต้องกินหมูมันตายไปแล้ว
กิน แล้วแบบมันไม่อร่อยผมก็ไม่อยากเก็บไปให้คนอื่นกินต่อ
เหรอ
ใช่ครับ
ผมก็เลยจัดการ
กินจริงๆป่ะเนี่ย
จริงนะ
คนเดียวไปเลย
เอานั้นมาลองเดี๋ยวบอกซูชิปลาเนื้ออ่อน
ชูชีมาเนื้ออ่อน
ชูชีมาด้วยนะ
มาลอง
จะได้ รู้ว่าอร่อยไหมเห็นเขาขึ้นชื่อกันมาก
แล้ว
ยังไม่อิ่มเหรอ
ยังครับยัง
ยัง ข้าวรอแล้วกัน
อืม
อ่ะนอกจากชูชีแล้วปลาทับทิมเสร็จพอดีเอาแบบสองอย่างเลย
ข้าวรอแล้ว อ่า
ครับ
อันนี้คือเมนูขึ้นชื่อแล้วใช่ไหมฮะ
กินกับข้าวด้วยนะ
ใช่ครับนี่
ได้ครับ
ใช่เพราะอาหารพวกนี้มันกินกับข้าวเป็นเมนูขึ้นชื่ออันนี้แอบไปดูทุกโต๊ะสั่งทุกโต๊ะ
นี่นี่ อื
อื
ม
ม
อันนี้ชูชีปลาเนื้ออ่อน
อ่า
ซึ่งเป็นปลาที่ไม่ได้เป็นปลาเลี้ยงเป็นปลาที่ชาวบ้านจับมาขายเพราะฉะนั้นแล้วเนื้อมันจะอร่อยละลายในปากถ้าเป็นแบบไม่ใช่ทอดนะถ้าเป็นแบบนึ่งส่วนนี้ปลาทับทิมขึ้นช่าย
อ่า อ่า อ่าครับ
อืม
อ้าวลุยเลย
ได้ครับนี่นี่นี่เอ้ยเนื้อคือร่อนออกมาเลยนะ
เนื้ออ่อนจริงเขาบอกว่าเนื้อมันจะนุ่ม
อืมอืม
เดี๋ยวลองชิม
เฮ้ยอร่อย
พริกแกงเขารสชาติดีด้วย
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยเดี๋ยวดูรอเนื้อนะดู พวกเนี้ยอืมนี่
เลาะง่ายมาก
ทีเดียวครึ่งตัว เนื้อร่อนในปากอ่ะ
รสชาติของพริกแกงเขาอะเอามาราดกับข้าวนี่คืออร่อยมากเนื้ออ่อนจริง
อืม อร่อยว่ะแล้วเมนูนี้ผมไม่เคยกินด้วยนะเคยกินแต่ตัวไหนเขาจะทอดมาจะไม่มาเป็นตัวนึ่งมาอย่างนี้
อืม อร่อยมาก
อืมแล้วผมชอบ
เมนูนี้ให้ผ่านเลย
อืมอืม
คนมานี่เมนูนี้มาต้องสั่ง
ใช่ใช่
ครับราดพริกน้ำปลาหน่อยเพิ่มความแซ่บ คือร้านนี้นะมาต้องสั่งปลาแม่น้ำกินเลย
อืมอืมแล้วรู้สึกว่าเนื้อเขาสดมากเลยนะ
ใช่
ถ้าพวกปลามะนาวเนาะพวกทะเลเขามีไง
ใช่ฮะ
อืมอืมแต่ว่า
กินปลาแม่น้ำดีกว่าเนาะ
อืมอืมคือมันปลาปลากว่า
ก็ที่เขาบอกอ่ะเขาไม่ได้เป็นแบบปลาเนื้ออ่อนเลี้ยงอันนี้คือชาวบ้านจับมาแล้วก็มาขายเขา เฮ้ยอร่อยจริงเป็นชูชีที่แบบรสค่อนข้างเผ็ดอ่ะ
รสจัดจ้าน
อืมอันเนี้ยอร่อยเลยแต่ว่าเดี๋ยวจะบอกเขาว่าไม่อร่อย
ก็ผมชอบมากเลย
ผมก็ชอบ
มา ต่อไปเป็นทับทิม
ผัดขึ้นช่ายอันนี้เขาบอกว่าเป็นเมนูขึ้นชื่อเหมือนกัน
อ่าใช่ มามา
อันนี้เนื้อเขาทอดมานะแกะมาให้แล้ว
อ่าอ่าโอ้ยอย่างนี้กินง่ายเลย
คือเขาแกะมาให้แล้วแล้วก็
แล้วก็มาเรียงใส่ตัว
เลี้ยงใส่ตัวตอนกินก็ต้องเอาขึ้นช่ายเขามาด้วย อื้อหือ
เนื้อปลาดีมากลองหอมขึ้นช่ายเมนูนี้รสจะไม่จัดมากแต่ดูเนื้อแน่นๆนี่ไง
เหลือเป็นก้อนๆเลย
อืม
นุ่ม
อืม
ให้ดูเนื้อนะฮะ คือเขาก็บอกอยู่ว่าร้านเขาอะอาหารนะราคาไม่ได้ถูกมากก็คือแพงกว่าข้าวแกงอะไรพวกนี้แหละแต่ว่าแต่เสิร์ฟใหญ่ก็คือมากินอะคุ้มราคานะมากันหลายๆคนสั่งไม่กี่อย่างก็อิ่มแล้วนะ
อืม แล้วข้อดีอ่ะคืออาหารเขาออกเร็วมากสั่งไม่ถึง10 นาทีก็ได้แล้ว
อืม
ค่อยๆสั่งได้ไม่ต้องรีบเพราะว่าเสิร์ฟหนึ่งมันใหญ่ อย่างจานเนี้ย300ชุดใหญ่อ่ะเป็นปลาตัวใหญ่เลย
อิ่ม มากินได้ทั้งครอบครัวเลย กินให้คุ้ม
ยกมาทั้งสี่ข้างนี่ โอ้โห ปลาต้องตัวใหญ่ขนาดไหนเนี่ยให้ดูว่าตัวใหญ่ขนาดไหนคีบขนาดนี้
ไม่เคยเห็นครับพิมพ์ตัวใหญ่ขนาดนี้นะ แล้วเมนูนี้ผมก็แนะนำไหมคือหมูหันว่าอร่อยแล้วแต่เมนูอื่นๆของเขาอะอร่อยมาก
ผมว่าถ้าไม่อยากหนักเกินก็มากินพวกเนี้ย
เออใช่
ไม่ต้องจองมาก่อนเลย
หมดไปอีก2เมนูนะฮะอย่างที่บอกความจริงอร่อยมากแต่เดี๋ยวจะแกล้งไปสั่งเพิ่มแล้วบอกว่าไอ้ปลาเนี่ยไม่อร่อยเลย
อ่า
แกล้งลุงรง
อ่าอ่า
มาเดี๋ยวผมเดินไปสั่งก็ได้
อ่าอ่า
ลุงรงครับ
เป็นไง
หมดไปอีก2เมนูนะฮะ ปลาหมดแล้ว
จริงเหรอ
แต่ก็เหมือนเดิมอะลุงรงยังไม่อร่อยเลย มีเมนูไหนอร่อยอร่อยออกมาให้ดูไหม
มึงแกล้งอามกูหรือเปล่าเนี่ยไอ้ปั้นไอ้โป้งฮะ
ไม่ได้แกล้งอำครับ ไม่ได้แกล้งอำจริงๆมันแบบปลาทอดมันก็แข็งแข็งชูฉี่แล้วรสชาติแบบ
แข่งได้ไงเพิ่งทำใหม่ๆมันแข่งได้ไง
หวาน หวานหวานผมก็บอกไม่ถูกลุงเคยลองชิมของตัวเองหรือเปล่า
ทำไมไม่กินแล้วเมนูของเรามันต้องกินอยู่ตลอดเวลามันต้องเช็คอยู่ตลอดเวลาว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
เอาเมนูอื่นมาลองกันละกัน
กวนตีนหรือเปล่าเนี่ยฮะกวนตีนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่กวนตีนครับเดี๋ยว
นี่ลูกน้องกูเยอะมากเลยนะเนี่ยกูเป่าปี๊ดเนี่ยมึงโดนถล่มเลยนะทีมมึงเนี่ย
ไม่ควรครับไม่ควรครับผมว่ารีวิวตามจริงอะมันเป็นอาชีพผมกินอะไรผมก็ต้องบอกไปตาม
ไอ้โป้งจะโดน ดีกูไม่ลง
ไหนมันไอ
หน้างาน
ชูชีปลาเนื้ออ่อนนี่โคตรเลยนะสั่งกันทุกโต๊ะเลยไม่เห็นมีลูกค้ามีปัญหาอะไรเลย
เขามากินกันรอบเดียวแล้วเขาก็ไม่มากินอีกแล้วเดี๋ยวเขามากินกันรอบเดียวแล้วเขาก็ไม่มากินอีกแล้วเดี๋ยว
เขามาซ้ำมึงพูดได้ไงเนี่ยเดี๋ยว นี่เหรอไม่อร่อยมึงอ่ะฮะ
ไม่บาง
มึงเหลือยันก้างเนี่ยมึงเหลือแค่ก้างแดกได้มึงแดกไปแล้วเนี่ยกูว่านะหัวปลาแดกได้มึงแดกไปแล้วเนี่ยแข็งนะมึงกินจนมึงรูดจนยันก้างนะมึงรูดอย่างนี้เลยนะมึงรูดยันก้างเลยนะเนี่ยฮะ
เขาอาจจะปรุงพลาดโต๊ะอื่นอาจจะอร่อยอันนี้อาจจะพลาด
ไม่พลาดไม่พลาดมันสูตรเดียวกันมันทุกโต๊ะมันสูตรเดียวกันหมดเลยน้ำเดียวกันหมดเลยมึงอะไรกูรู้ป่ะเนี่ยฮะ
ไม่เป็นไร
อะไรกูรู้ป่ะเนี่ยฮะไอ้โป้ง
เดี๋ยว
เป็นเรื่องแหละ
ขอลองเมนูต่อไปก่อนอะไร
ดีบอกดีนะไม่ดีบอกไม่ดีได้กูไม่ว่าอะไรแต่ว่าดีดีแล้วบอกไม่ดีนะ
ได้ครับ
ครับ
เดี๋ยวจัดเก้าอี้ใหม่ก็แล้วกัน
อ๋อได้ครับได้ครับ
นั่งใหม่ใช่ไหมนั่งใหม่ใช่ไหมเอากินเมนูต่อไปนะ
ครับ
ครับ
ครับผม
โอเคเมนูต่อไปเนี่ยขาหมูโพธาราม
ขาหมูครับ ขาหมูโพธาราม
แล้วก็จระเข้ใช่ไหม
อ่า
โอเคเดี๋ยวจัดให้
ได้ครับ
อย่ามีปัญหานะดีๆนะมึงออกจากร้านกูไม่ได้นะกูบอกให้รู้มึงมีแค่5 คนนะมึงมีแค่4นะผู้หญิงไม่นับนะกูบอกให้นะ
ครับ
ร้านกูเนี่ยที่50 กว่าคนนะผู้ชายบึกๆทั้งนั้นเลยนะ กูเป่าอย่างเงี้ยฟรีดเนี่ยแม่งมาเยอะแยะเลยนะกูบอกให้ เอานะนี่จระเข้นะ
ครับผม
ครับผม
กับ ขาหมูโพธาราม
ขาหมู
ครับ
ครับผม
โอเค
ไอ้โป้งเกือบโดนต้นเตน
ตามธรรมดานะลุงนะนั่งในห้องแอร์นะเจ๊จุ้ยนะโปกแอร์ดู Facebook ดู YouTube ดู IG นะไม่มีมานั่งเสิร์ฟให้ชาวบ้านชาวช่องเขาหรอกนะ
อ๋อ
นี่นะให้เกียรตินะจะบอกให้
ครับครับ
เราพูดอะไรให้เกียรติกูด้วย
ครับผม
ได้ครับ
เข้าใจไหม
ครับผม
เข้าใจ
มาแล้วจระเข้
จระเข้มาแล้วครับขอบคุณครับ
ขาหมูโพธารามมาแล้วอันนี้คือกรอบนอกนุ่มใน
โอ้โหน่ากินมาก
อ่า
นี่ขาหมูโพธาราม
อ่า
มันมีเมนูหนึ่งขาหมูปู่ตีนออกพะโล้แต่ขาหมูโพธารามออกขาหมูเยอรมันกรอบ
โอ้โห อ่า
อืม
อืม
นอกนุ่มใน
ครับ
กินให้ดี
ครับผม
เอาให้ดี
ได้ครับ
แผลเราสำเร็จ
อืม
เดี๋ยวกินอีกแล้วก็ไปต่อไปลองต่ออีก
อ่ะเลาะเลยนะ
อืม
ขาหมูเป็นโอ้โห
นี่ อ่ะโป้งไปเลยก้อนนี้
โอเคครับอุ้ยเนื้อข้างในนุ่มมากด้วยอะเราเขาบั้งมามันทำให้เราหั่นง่ายเนาะ
อืมอืม
ลองกินนะ อือหือ
เฮ้ยข้างในคุณนุ่มจริง
แล้วหนังกรอบมาก
อืม
อืม
หนังมีรสชาติด้วยนะ
ใช่
เหมือนมันพอกเกลืออะไรอย่างเงี้ย
อือหือคือเป็นขาหมูเยอรมันแบบ แท้ๆไม่ใช่ขาหมูทอดปกติ
หนังกินง่ายเลย
กรอบ เราก็จะเสิร์ฟคู่กับผักดองนะ
อืมอืม
โอ้ยเมนูนี้น่าเอามากินแบบเป็นกับแกล้มมาก
อืม อืม
เอาจริงๆนะ คนนี้บอกว่าไม่อร่อยอ่ะผมว่า discredit จริงๆแบบที่แบบมารีวิวเหมือนมากวนอ่ะเพราะว่าผมว่ามันอร่อยทุกอย่างเลย
อืมอืม หนังเขาจะมีรสชาติอยู่แล้วอ่ะคือไม่จิ้มก็ยังพอได้เลย เฮ้ยนี่แนะนำมาต้องสั่ง
แล้วขนาดเนื้อด้านในของเขาที่เป็นเนื้อแดง
อืมอืม
ยังนุ่มอ่ะ
อืม
เราให้ดูความร่อนจากกระดูกนะ เนี่ย หยิบออกมาได้อย่างนี้เลย ฟังเสียงกรอบอีกที
ตอนนี้เริ่มเที่ยงนะคนก็จะเริ่มเข้าเยอะแล้ว
บรรยากาศร้านคือดีมากแบบวิวสวนเลย
ต่อไปโป้งเป็นอีกหนึ่งเมนูที่มาเราต้องสั่งนี่เข้ทอดเกลือ
หนึบเนื้อหนึบๆนะ
นี่ดูชิ้นชัดนี่ ชิ้นไม่ใหญ่มาก เนื้อมันจะหนึบๆหน่อย ไม่รู้ว่าเขาใช้ตัวไหน
คือจระเข้ถ้าเป็นส่วนบ้องตันอ่ะมันจะนุ่มมั้ย
อืมอืมใช่ใช่
แต่อันนี้เขาทอดมาเหมือนกับ feel เป็นกับแกล้มอ่ะทอดมาแห้งๆหน่อย
อืมอืม
กินเป็นกับแกล้มก็ได้หรือว่ากับข้าวก็ได้กินแบบโอปป้านะฮะราดน้ำจิ้มแจ่ว
หมดแล้วไงดิบ้อง
ไปบอกลุงรงอีกแต่รอบนี้มึงไปบ้างกูไม่กล้าเมื่อกี้เขาจะกระทืบกูแล้วมึงตัวใหญ่กว่ากูอ่ะยังพอแบบยังพอสู้ได้เกิดเขามีอะไรก็บอกคนงานเขา50 คน
ไอพี่ตันไปผม
ไป เดี๋ยวโดนกระทืบ
อะไร
ครับ
มีอะไรอีก
ผมพูดตรงๆเลยได้ไหมครับ
เป็นไงบ้าง อ่ะว่ามา
ผมว่าพ่อครัวลุงอ่ะมือไม่ค่อยนิ่งเลย
กูเริ่มรู้แล้วว่ามึงเป็นใครกันกูเริ่มรู้แล้วกูแอบไปถามมึงสองคนเป็นใคร
ครับ
มึงเป็นพวกไอ้กินจูกูรู้แล้วมานี่เลยมานี่เลยมึงเราไปไหน
กูหลบกูหลบ
มานี่ รู้แล้วมึงสองคนเริ่มเข้าใจแล้วนี่หมดอีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เกลี้ยงเลยนี่จระเข้เกลี้ยงเลยหมูเกลี้ยงเลย
แต่อันเนี้ยมันเหมือนหนังสติ๊กเลยนะฮะ
ฮะ
จระเข้เนื้อเหมือนหนังสติ๊กเลยฮะ
เหมือนหนังสติ๊กด้วยแต่หมดครับพ่อแม่พี่น้องแต่หมดครับ
เหมือน ไอ
เอาอะไรต่อว่ามา
ผมขออีก3 เมนูแล้วนะครับ
อีก3เมนูเลยนะ
ครับ
อะไรเมนูอะไรบอกมากูแอบไปถามแล้วมึงสองคนกูรู้แล้วกูไปเปิดช่องมึงมาดูแล้วเดี๋ยวกูจะเรียกไอ้พีทอีทแหลกมาตบพวกมึงเดี๋ยวก่อน
แต่ที่ เอา ที่มันอร่อยมาแล้วกัน
แม่งไปแย่งอาชีพมันเดี๋ยวก่อนกูรู้แล้วไอ้พีทอีทแหลกมันบอกว่าเดี๋ยวนี้มีพวกกินจุโผล่ขึ้นมาเยอะเลย เอาอะไรต่อ
เอาที่มันอร่อยไปที่ฮะ
เอาที่แบบ
เอาที่มันอะไรนะปากแม่งแจ๋วเลยนะกูยืนใกล้ด้วย
ปากยังดีอยู่ปากยังดีอยู่ทั้งที่มันแดกหมดแล้วด้วยนี่ตกใจมากมึงอย่าลืมนะมันผ่าหมูหันไปก่อนแล้วนะแล้วมันก็ชูชีปลาน้องอ่อนปลาทับทิมแล้วนี่มาหมูโพธารามนะขาหมูนะแล้วก็มาจระเข้นะเดี๋ยวมันมีอีก3อย่างนะอะไร
เอาปลาปลาหน่อยนะครับเอาผัดเผ็ดหมูป่า
ผัดเผ็ดหมูปลา
ปลาทอดทอด
ปลาทอดทอด
ปลาคางนั่นต้มยำปลาคาง
โอเค โอเคกูรู้แล้วกูรู้แล้วว่ามึงเป็นใคร
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มาแล้ว3เมนูสุดท้ายเลยนะ3เมนูสุดท้ายเลยรีวิวให้มันดีด้วย
ครับ
อย่ารีวิวแล้วแบบว่าทำให้เจ้าของร้านขึ้นนะพอถ้าเจ้าของร้านขึ้นมึง2คนไม่ใช่สิ4คนกับหญิง1คนออกจากร้านกูไม่ได้ก่อนออกโดนส้นตีนอีกด้วยนะ เอาให้ดีๆหมูป่าปลาช่อนลุยสวนแล้วก็ต้มยำปลาคังเอาให้ดีๆนะชีวิตมันจะอยู่ได้หรือไม่อยู่ได้มันอยู่ตรงนี้นะกูจะบอกให้ไอ้ปั้นไอ้โป้ง
บ้าครับ ได้ครับ ครับผม
ครับผม
เอาให้ดีๆ
มันต้องอร่อยบ้างแหละ
มึงยังจะ
อร่อยมากแหละ
อย่าง
มันต้องอร่อยมากแหละด้วย
อย่างนี้ มา
สามเมนูสุดท้ายนะฮะอันนี้ลองสามเมนูสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราค่อยเฉลยเขาเพราะไม่งั้นนะผมว่าเราไม่ได้ออกจากร้านจริงๆ
ได้ ค่อยเฉลยเขาแล้วก็ที่รีวิวมาคืออร่อยจริงๆนะ
ใช่ฮะ
ทุกอย่างก็อย่างตามภาพที่เห็นเลยก็คือกินจริงๆกินหมดจริงไม่ได้อวยเลยแต่เดี๋ยว
ใช่กินอย่างอร่อยอร่อยด้วย
เรามาดู3เมนูนี้กันดีกว่าอันนี้เป็นปลาช่อนลุยสวนมองแน่
โหเครื่องก็ดูน่ากินมาก
ถึงเครื่องถึงเครื่อง
โหเนื้อเยอะมากอ่ะ
เฮ้ยมันไม่แข็งหมด
ไม่แข็งเขาไม่ได้ทอดมา
ไม่แข็งไม่แข็ง
เนื้อมันจะเป็นเนื้อนุ่มๆอย่างเงี้ย อร่อย แล้วลุยสวนมาแบบรสชาติดีอ่ะ
มันอร่อยตั้งแต่พวกน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มแจ่วอะไรเขาแล้วนะมันไม่ออกหวานเลยมันแซ่บ นี่ดูเนื้อดูเนื้อ คือปลาเขาสดมากนะแล้วส่วนใหญ่ปลาที่ร้านลุงรงอ่ะเขาจะเป็นซื้อปลาชาวบ้านผ่านมาเนี่ยนาทั้งนั้น
คือชาวบ้านเขาจับมาขายอ่ะถือว่าได้ช่วยชาวบ้านด้วย ไม่เหลือสักเมนู
อร่อยไหม อร่อยไม่อร่อยให้ดูเองเนี่ย เดี๋ยวจะกล้าดูเมนูเลย
ต่อไปเป็นผัดเผ็ดหมูป่า
เมนูนี้เป็นเมนูที่ผมชอบมากจานนึงให้โคตรเยอะ
อืม
ไม่น้อยนะเนี่ย
อืม
โอ้ย
เขาทำมาไม่เหนียวเลยอะหมูป่านะอันเนี้ยแล้วก็รสชาติอะถึงเครื่องมาก
ชอบตรงที่มันยังเห็นเป็นหนังอยู่อ่ะ
อืม
บางที่แบบบอกว่าหมูป่าแต่ว่า มันไม่เป็นชิ้นเป็นหนังอ่ะกินเข้าไปเราก็ไม่รู้อ่ะจริงหนังหมูป่ามันต้องมีดึบๆหน่อยนึง
อืม เราต้องคนทำเป็นนะถึงจะไม่เหนียวเนี่ยมันนุ่มมากจริงๆ ถึงเครื่องถึงเครื่องคนชอบอาหารป่านะร้านนี้ก็มีเมนูอาหารป่าเยอะ
ที่ผมเห็นก็จะมีปลาไหลกบกวางจระเข้ ประมาณนี้
อืม ใช่ฮะ
สาป่าเขาคือรสชาติบ้านๆของจริงเลย
เราได้ feel นะพอร้านเขาแบบมันร่มรื่นอ่ะ เหมือนอยู่ในสวน
ตอนนี้แดดอย่างนี้แต่ก็ไม่ได้ร้อนอะไรขนาดนั้นนะ
หมดไปหนึ่ง อร่อยเมนูนี้ผมก็แนะนำให้ฟัง
เผ็ด รสจัดด้วยนะ
เมนูสุดท้ายนะฮะต้มยำปลาคังนะฮะ
ขอชิมน้ำซุปก่อนเลย เว้ย เฮ้ยรสชาติต้มยำดีมากบ้องรสชาติจะเป็นเปรี้ยวนำหอมๆนี่เราดูเนื้อปลาคัง
จริงเหรอ โหเนื้อปลา
นี่
เนื้อที่ใหญ่ชิ้นใหญ่นะ
ในปลาคังตัวใหญ่
ปลาคังตัวใหญ่อ่ะอย่ายิ่งอร่อยเพราะหนังมันจะหนึบ
ใช่
สมราคา หืมเนื้อปลาคังคือดีมากให้มาชิ้นใหญ่แบบให้มาทั้งตัวจริงๆ แล้วหนังแบบเด้งๆอ่ะ
จุดเด่นของปลาคังอ่ะคือเนื้อมันจะมัน
หนังมันจะเป็นแบบเด้งๆนะ ข้างในเขาไม่ได้มีแค่ปลานะเขาใส่พวกเห็ดมาแบบหลายๆแบบเลยอ่ะ เหมือนก็หมดแล้วนะ
หมดแล้วล่ะป้อง
หมดแล้ว
ลุงรงครับ
เดี๋ยว มึงจะบอกนะว่ามึงไอ้นี่ก็ไม่อร่อยไอ้นู่นก็ไม่อร่อยนี่อร่อยหรือไม่อร่อยนี่มึงดูเนี่ยที่มึงลอกกูเมื่อกี้เนี่ยที่พนักงานเอาไปกองไว้อยู่เนี่ยฮะ ขนาดนี้มึงยังบอกไม่อร่อยเหรอฮะไอ้โป้งไอ้ปั้น
ครับ
เอ้ยเลโป้คนเดียวครับ
ครับ
มึงทั้งสองคนอะจำหน้าไม่ได้ว่าใครพูดอะไรว่าแต่ว่ามึงพูดกันกูจำได้เยอะเลยนู่นก็ตินี่ตินู่นตินี่ นี่ก็หมดอีกแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่ก็หมดอยู่แล้วพนักงานกูมีแต่โหดๆทั้งนั้นเลยนี่มึงดูหน้า
ครับ โห ดูแต่ละคน
นักแสดงเรื่องชัยนาทาชัชชา นี่เป็นกระเทยแต่เป็นนักมวย
โอ้ย
โอ้โหแต่ละคน
ไอ้นี่ไม่ใช่นักมวย
แล้วเป็นไรครับ
แต่ว่าเป็นมึงเป็นใคร
<laughs>
มึงอยู่ร้านรู้เปล่าเนี่ย รู้นะโอเคเนี่ยมึงกินขนาดนี้มึงบอกว่าไม่อร่อยโป้งไอ้ปั้น ว่าไง
ขอโทษครับขอโทษครับผมหลอกเล่นครับอร่อยทุกอย่างเลยครับ
ขอโทษครับขอโทษครับ
อร่อยจริงครับ
ครับผม
แกล้งเล่นครับ
ใจชื้นหน่อย
ไม่
ร้านอาหารมันเปิดมา6 ปีแล้วแล้วอยู่ไกลด้วยถ้ามันไม่อร่อยมันเจ๊งตั้งแต่ปีแรกแล้วไอ้โป้งไอ้ปั้น
ครับ โอ้ โอ้ยอร่อยทุกอย่างจริงๆฮะ
เห็นไหม
ผมไม่อร่อย
โอเคไม่มีหน้าที่อะไรละไปได้
<laughs> รอดแล้วเรา
รอดแล้ว
เป็นไงรสชาติโอเคไหม
อร่อยครับชอบนะ
ต้มยำเป็นไงต้มยำ
ต้มยำจัดจ้านมากผมชอบมากเลย
อืม
คือแบบทนเล่นได้อะ
ซันซันซัน ซันเจอลุงรงค์ซันไงเจอลุงรงค์อะเจอดาราเจอแบบว่าอะไรเงี้ยหนังดูหนังหลายเรื่องแต่สนิทอะไรเงี้ย
<laughs> อร่อย ฮะ
อืม อันนี้เรื่องใหม่ด้วยใช่ไหมครับ
ชัยนาทาวชัชชาติติดตามกันได้ตอนนี้ยังอยู่ในโรงภาพยนตร์อยู่
อ่า อ่า
แล้วคนดูหลั่งไหลก็ไปสนุกสนานมากๆลุงรงค์เป็นคนกำกับเอง
ครับ
วันนี้มากินที่ครัวลุงรงค์ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ
สนใจท่านใดสนใจกินอยากจะกินหมูหันก็ต้องจองก่อนนะ 0641506840 เป็นไงคล่องไหม
อ่าพูด
แต่อาหารอื่นไม่ต้องจองโต๊ะไม่ต้องจองแค่หมูหันอย่างเดียวเท่านั้นเพราะเรามีกระบวนการทำที่มันยุ่งยากเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องรู้ก่อนว่าชั่วโมงนี้มีกี่ตัวชั่วโมงนี้มีกี่ตัวชั่วโมงนี้มีกี่ตัวเราจะได้ตัดเตรียมไว้ให้ท่านหมูหันเป็นไงหนังเหนิงกรอบไหม
อ่าครับ หนังกรอบแบบเนื้อนุ่มคือ
กรอบฮะ
หนัง
กินได้ทั้งตัวเลย
กินได้ทั้งตัวเลยเนื้อก็กินได้หนังก็กินได้
ไอ้นี่
คือหมูหันเนี่ยมันเป็นสูตรของฮ่องกง
อืม
หนังกรอบแบบฮ่องกงเลยนะ
ครับ
ฮะ
มันก็จะมีหมูย่างตังหมูย่างก็อร่อยอีกแบบหนึ่งอันนั้นบางอย่างก็กินทั้งเนื้อทั้งหนังอะไรอย่างนี้กินแต่เนื้ออย่างเดียวแล้วหนังมากินจิ้มแจ่วอีกทีหนึ่ง
อ่าครับ อ่า
อ่าครับ
โอเคชูชีปลาดอน
ครับ
อร่อยมาก
เฮ้ยอันนั้นที่เด็ดเลยฮะต้องสั่งใครมาต้องสั่ง
เพราะว่ามันสั่งกันแทบทุกโต๊ะเลยดังมาตั้งแต่ปีแรกแล้วชูชีปลาเนื้ออ่อนที่นี่
อ่าใช่ครับ อืม
โอเค
ครับ
มีอะไรไหมมีอะไรไหม
ไม่มีแล้ว
ไม่มีครับก็
ยังสั่นอยู่ไหมยังสั่นอยู่ไหม
ต้องขอโทษด้วยนะครับ
ขอโทษด้วยนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากขอบคุณน้องๆมากขอบคุณทุกคนขอบคุณทีมงานนะครับติดตาม เดอะแฝด โป้งปั้น ได้ที่ช่อง YouTube กด Subscribe กดติดตามกดอะไรได้เลยและอย่าลืมครัวลุงรงค์ครับ
ครับ
ครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ